ดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ มาพามาเดินตลาดนัดหาดวอนนะคะ มีวันอังคารกับวันศุกร์ วันนี้วันอังคาร มาเดินดูผักปลากุแลทุกคน นี่เอาไปก้อยปลากุแลครับ ลาบปลากุแลพูดผิด คนอันนี้เขาชอบกินนะปลากุแล นี่แล่กันสดๆเลยครับ อันนี้ปลากุแลใช่ไหมครับ
เนี่ย
นี่ครับที่เขาไปลาบดิบเหรอ
ลาบไปค่ะ
ผ้าเออผ้าปลากุแลเนี่ยกินแบบดิบๆสดๆอย่างนี้เลยนะครับ
ได้ จิ้มพริกเกลือ
นี่ อืมทำไมจิ้มพริกกับเกลือ เนื้อมันจะออกเป็นยังไงครับ
นะ
เนื้อมันจะมันๆเหรอ
อร่อยหวาน
มาเนี่ยทุกคนเนี่ยสดๆเลยนะเนี่ยป้าเขาแล่สดๆตรงนี้เลย ขายยังไงล่ะครับ
โลร้อยหกสิบจ้า
อืมโลร้อยหกสิบนะทุกคน ซื้อก็เห็นแต่ว่าคนเขากินกันแต่ว่าเรายังไม่
แบบ
เออยังไม่เคยกินอ่ะ ทุกคนดู
ไปผ้าเอาอะไรบีบกับมะนาวใส่อร่อย
ใส่บีบมะนาวไอ้หั่นตะไคร้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
นี่ฮะ ดูดิสดๆเลยที่ตลาดนัดหาดวอนนะทุกคน ดูดิปลาแบบเนื้อใสมาก
ไปยำ
ตามร้านอาหารเขาก็มีไปขายได้บางร้านนะทุกคน ดูดิอยากลองกินอยู่ครับ เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวหนูกลับมาป่ะ เดี๋ยวไปซื้อไปลองกินให้ป้าแล้วสดๆอย่างนี้เลย
เอาเอาห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่เอาลองลองทุกคน
ดูห้าสิบบาทพันแรก
อยากลองครับ อยากลอง นี่ สดๆห้าสิบครับ
ห้าสิบห้า
ไม่เคยกินทำยังไงจะลองลองทำกินดู นี่ครับนู้นนู่นเขานู้นเสร็จแล้วปึ๊บทุกคน เราต้องใส่ตะไคร้แล้วก็มะนาวบีบก่อนเหรอครับ
อะไรนะคะ
มะนาวบีบบี้ๆก่อนใช่ไหม
มะนาวคนคนคนให้มันสุกไหมคะ
อ๋อ อันนี้เราลองกินครั้งแรก
ถ้าไม่กินบางคนเขาไม่เขาไม่ใส่มะนาวเขาก็กินทั้งดิบ
เหรอ
ใช่
เอาไปจิ้มกับซีฟู้ดอย่างเงี้ยเหรอครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะลองพาไปกินครั้งแรก <laughs> ปลากุแลทุกคนสดๆนะ นี่ไป เฮ้ยจะเป็นอย่างเงี้ยเมนูกับแกล้มนะครับ ทุกคน มีน้ำเก๊กฮวยจังหน่อยเนาะ แซ่บหลาย นี่ อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะปลาหมึกสดๆ กั้งหอยลาย อุ้ยอันนี้กั้งปลากรอบทุกคนปลาขูดปลาขูดปลากุแลเยอะทุกคนที่นี่ปลากุแลเยอะมากนะครับนี่ฮะหอยหอย อันนี้เป็นกุ้งครับ กุ้งสดๆนี่ของกินหลายหลายอืมปลาทูสดเลยทุกคน ต้มไอ้นี่ครับ ต้มอ่าต้มส้มปลาทูนะทุกคนนะต้มยำอร่อย <laughs> นี่ปลาหมึก
โลสองร้อยเลยพี่ต้องก่อนเลยจ้าขาวๆเลย
ต้องดูต้องดูสดๆมากเลยนะครับคนนี้ มาใหม่ๆเลยครับ
มาใหม่ๆเลย
นี่ฮะดูไป อืม ราคาของทะเลอ่ะไม่เท่ากันครับบางวันก็ถูกบางวันก็แพง บางร้านก็ถูกบางร้านก็แพงแล้วแต่ นี่ปลาทูสดๆนะทุกคนเอาไปต้ม ต้มแซ่บต้มยำไปทอด ได้หมดครับอันนี้ ปลาทูโอ้โห ใสๆเลยครับ
ตัวใหญ่
ตัว นี่ราคาลงนะ นี่ปลาทูอันนี้ดูโดยโซนของสดนะ นี่ ปลาหมึกปลาหมึก โอ้ใสๆอืม เอาพอแล้วทุกคนวนละ นี่เมนูปลาแถวนี้ขายดีดี ปลาอินทรีปลาอินทรีทอด ชิ้นเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทจ้า
นี่ฮะ ร้อนๆเนื้อชิ้นหนึ่งร้อนๆอย่างนี้เลย เพิ่งออกมาจากเตาเลยครับ บอกเลยว่าเมนูเปลืองข้าวทุกคน นี่เมนูเปลืองข้าว
อันนี้ห้าสิบห้าอันนี้หกสิบจ้า
นี่
อันนี้เท่าไหร่คะ หกสิบจ้า
แต่ว่าเมนูเปลืองข้าวทุกคนนี่ ของชอบเลยครับเมนูนี้คิดถึงพ่อเลยวะ เมนูคิดถึงพ่อ
อ๋อแต่เอาได้นะเพราะมี
เพราะว่าไปหาของกินหลายๆอย่างทุกคนเจอปลาอินทรีเค็มไปพอแล้ว <laughs> จบที่ปลาอินทรีเค็มเลยครับ อือหือ ของกินเยอะมาก มะนงมะนาวมะนาว
อย่างเดียวนะครับ
อืมทุกคนดูร้อนๆเลยเนี่ย ฉันชอบซื้อร้านนี้แหละมาชอบกินอ่ะ แกงป่าจันทบุรีทุกคน ว้าว มาก โอ้มีไก่มีกวางมีหมูป่ามีกระดูกหมู อืม ข้าวร้อนๆนะคะเมื่อกี้ซื้อข้าวเปล่าแล้ว อืม มีคนซื้อไก่ทุกคนคนชอบกินไก่เยอะ เอาสวยๆพรมน้ำปลาหน่อยนะ ครับมานึ่งหอยตลับทุกคน แล้วเราจะผัดหอยตลับแหละแต่ขี้เกียจผัดนึ่งดีกว่าตำจิ้มซีฟู้ดกิน อืม หวาย มีกระจกอยู่
อุ้ยเจ็บหูอ่ะ
มาครับสวัสดีครับทุกคนมา
สวัสดีค่ะ
พาบีบี้กินตัวกินครั้งแรกเหมือนกัน
อ่ะ
แต่แต่จริงๆว่าเขาบอกให้กินแบบว่ากับซีฟู้ดก็ได้หรือเป็นผ้าก็ได้แต่ว่าอันนี้แบ่งมาครึ่งนึงลองเป็นซีฟู้ดก่อนจิ้มกับซีฟู้ดก่อน
หนึ่ง พี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาห้าสิบบาทได้ตั้งเยอะเหลืออีกครึ่งนึง
มันปลาอะไรหนูไม่เคยกินนี่
ปลากุแลครับเขาบอกชาวเลชอบกินแล้วมันสดมากอ่ะชิมดูเป็นยังไงอะพี่
มันดิ้นไหมพี่ซื้อมา
ฮะ
มันดิ้นไหม
มันไม่ดิ้น
พี่บอกว่ามันสดนะ
มันโดนแบบโอ้โหแล้วตะเกียบตูนก็แบบ ไม่ถนัดอะนะ
ใส่บะเป็ดนะ
เอออาจิ้มดูอันไหนก็ได้น้ำจิ้มเหมือนกันตัวเดียวกัน
พี่ทำมึงเหรอ
เออทำเอง อือหือ
กินได้แค่ไหนยังไง อืมโหกินได้ไหมเนี่ยมันจะคาวไหมเดี๋ยวจะชิมดู คาวไหม
อือหือ อืม
ชิมดูนะ
ไม่คาวเลย เป็นปลาที่ไม่คาว เราล้างอย่างดีด้วยมันสด
อืม
อืม
จริงด้วย
อืม
มันหวานอ่ะ
หวานเขาบอกหวานเป็นปลาที่แบบคนแถวนี้ชอบกินกันเยอะมากที่ตลาดอ่ะ
หวาน
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
อืมในเมนูต่อไปจะเป็นผ้าปลากุแลนะ
ใช่แล้วเลย
เป็นดิบนี่แหละแต่ว่าผ้า
ทำยังไม่เข้าใจมันผ่ายังไงอ๋อ
หั่นตะไคร้ใส่นะ
อ๋อเหมือนผ้ากุ้งอะเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
อร่อยวิ่แหละ
น่าอร่อยนะ
เห็นไหม
ครั้งแรกแต่มันตัวเล็กดีนะมันมีตัวใหญ่ไหม
มีเดี๋ยวกินตัวเล็กอร่อย
อืม
ครั้งแรกเหมือนกัน ไม่ไม่อย่างเงี้ยครั้งแรกแต่ว่าจำได้ว่าเคยกินนั้นแล้วแบบเป็นผ้าน่ะ กินที่เนี่ยแหละ
อร่อยนะ
พี่ถูกใจเลยครับ
มันหวานอ่ะ
บอกแล้วมันหวานอร่อย
หรือว่ามันจะคาว
เปิดใจลองชิมดู ปลอดภัยไม่ทานไม่ทานดิบด้วย เมนูต่อไปเราจะมี ซอยจุ ถูกใจเบบี้
ตอนไหนดี
ตอนไหนดี
เนี่ย
อ่ะแก้แก้หน่อยแก้หน่อย น้ำเก๊กฮวยทุกคน
ถ้าเมื่อกี้
แค่ว่าคิดว่าจะคาวไง
มันขาวน้ำมันหวานเหมือนว่ามันจะคาวเหมือนกันไม่เคยกินนะ
ใช่ เออเขาแรกสดๆไง
อันนี้เป็นหอยอะไรคะ
หอยตลับอร่อย
อ๋อที่ที่จริงว่าจะไปผัดกิน
ขี้เกียจ เลยครึ่งนึงค่อยผัดครับ
ลวกเลย อืม
เป็นไงอ่า กับแก้มทุกคน เอาแก้มมาด้วยไหม
อ่า
ไม่ใช่ไม่กินนะเดี๋ยวให้กิน ทุกคน ไปรับมา
อยากชิมดูอ่ะมันไม่คาว
ไม่คาวเลยแบบอร่อยมาก เรารับแบบอย่างดีทุกคนน้ำโซน้ำโซดาด้วยนะ โอ้โอ้ยที่คลิปตะเกียบไม่เป็นต้องขออภัยนะทุกคนกับการคีบตะเกียบของตูน
คีบบัไดจากเทีย แล้วหนูก็คีบบัไดกันแหละ นะคะอืมพี่ขี้หนูใช่ไหมเนี่ย
อืม ฮะใช่พี่ขี้หนูเนี่ยพี่ต้องการน้ำจิ้มอย่างเงี้ยแหละ
พี่ขี้หนูเหรอ
จิ้มอย่างเงี้ยน้ำจิ้มพวกไอ้ กุ้งแช่กับน้ำจิ้มไอ้เนี่ย หอยแครงอ่ะ
นะคะ
มาสวัสดีค่ะยังนี่เขากล้องเห็นทั้งร้านเลยนะ เออ ให้ให้คนดูไปกันในร้านตอนนี้ยังไม่มีลูกค้า
ใช่ไหม
ที่เรามาชิมดูเร็วมาชิมให้ทุกคนดูมาเปิดใจดู เหมือนที่เราเปิดใจพ่อเขาอ่ะงั้นแหละ อืมลูกโดดด้วย
ของนี้อร่อย
อะไรนะ
ของ
มันมีสิ่งนั้นยอมกินทุกคนผมกินกับซอยจุ อร่อยมากมีอีกครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยก็ไม่หมด
ไม่ด้วย
อืมไม่เนี่ย
อืม
เปิดร้านสองวันเนี่ย ส่วนมากมาจากกรุงเทพเยอะมาก เอฟ ซี มาจากต่างมาจากว่ากรุงเทพนนทบุรีมา มาจีนสมุทรปราการมาหมดเลย บอกว่าติดตามใน YouTube ด้วยวันนี้ก็มาแบบพี่คนหนึ่งมามาจาก YouTube มาจากกรุงเทพ เมื่อกี้ว่ากลับ
อืม น้ำจิ้มแบบเผ็ด
ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ใครยังไม่เคย ไม่เคยไม่เคย ลองมากินที่ร้านเราลองมาชิมสักครั้งหนึ่งครับ มาครั้งเดียวก็ไม่มาอีก ลองมาชิมสักครั้งหนึ่งครับให้มันรู้ว่ามันกินรสชาติเป็นยังไง ถูกใจไหม
อืมจิ้มเผ็ด
แซ่บไหมน้ำจิ้มพี่อุ้ยหอยเล็ก ทุกคนดู
กินมูตามิมาก อร่อยมากลองกินดูอ่ะ
มาเร็วมากินโชว์เลยเร็ว อืม ปวดหลังทุกคน แหกแหกแหก วันนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆ อ๋อ
อืม
หวาน
อะไร
เปล่า
หนูก็นึกว่าอะไรหนูตกใจหมดนึกว่ากล้องดับหนูดูในกระจกนะ
แล้วพี่คิดว่ากล้องดับ ช่วงเวลาเย็นๆจวดได้เป็นแก้ว
โซนน้ำโออิชิ
เดี๋ยววันนี้เราเตรียมของวันนี้พรุ่งนี้จะนอนตื่นสายทุกคน
อืม
สักแปดโมงครึ่งค่อยตื่น
เมื่อ
เมื่อเช้าไปตลาดเริ่มแบบเหมือนแบบเราแบบว่าเปิดร้านไปแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไงว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะ นู่นนี่นั่น
แต่วันนี้หนูจะ
เสียหมู
เก็บหมูสะเต๊ะแล้วก็ จะกวดจะถูจะถูสิบรอบ
นี่เสียหมูสะเต๊ะให้หมดเลยเขาชอบกินหมูสะเต๊ะมาก คุณโตขึ้นมาต้องกินหมูสะเต๊ะนะ
ใช่
น่ะ แล้วหมดไหมนะเขาเก็บ เบบี้ถูกใจทุกคน หากินได้นะปลากุแลแต่ว่ามากินที่เนี่ยสดๆ
อร่อยนะ
เอ้ย
มือค่ะมือมือเลยจ้า
อืม
เอา
ที่ตลาดหนองบัวก็มีขายแต่เนี่ยตูนซื้อแบบตลาดหาดวอนมาสดๆมีกับทุกที่ในตลาดที่เนี่ย
พี่หนูก็ขี้ไม่ได้เหมือนกันเลยมันมันเป็นเนื้อปลาอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ใช่
อืม
อือหือ
ที่รักมาเร็วๆมันจะเมฟซีดูหน่อย
มาเรียวคำนึง
มาที่รักต้องลอง มา น่ากลัวอะไร
น่ากลัวอะไร
แต่ยังกินปลาทูน่าปลาทูเนอร์
เป็นอะ
เผ็ดอะไร
ไม่รู้หนูมันเผ็ดแบบร้อนๆอ่ะ
เดี๋ยวบี้ทำน้ำจิ้มนะซอยจุอ่ะ
โอเค ทำไม
ให้บีบี้โชว์ซอยจุทุกคนให้บีบี้หั่นมีตับกับเนื้อนะแต่ไม่ได้เอาผ้าคีริ้วอะไรมา
โอเค
อืม น้ำจิ้มขมอืม
ขอผ่านเมนูนี้ค่ะ
จวนเลย
เผ็ด
นี่แหละครับบรรยากาศในร้านของเรา นี่
คนเยอะมาก
อืมคนเยอะมากครับตอนนี้ <laughs> มีสองคนระหว่างที่ไม่มีลูกค้าเราก็จะถ่ายให้ดูค่ะ
เสียงดังนิดนึงนะคะลูกค้าเยอะค่ะ
<laughs> ลูกค้าวันนี้เข้าเรื่อยๆครับ แต่เมื่อวานวันแรกเนี่ยโอ้โหไม่ได้นั่งเลยครับตั้งแต่สิบโมงยัน
สาม
สามทุ่ม เนี่ยบรรยากาศเนาะทุกคน ให้ดู หน้าร้านโอ๊ยโอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ นี่
อยากได้ต้นไม้อยู่เนาะ
ปึ๊บ เดี๋ยวก็จะตกค่อยๆตกแต่งร้านไปเรื่อยๆครับค่อยๆตกแต่งร้านไปเรื่อยๆ อันนี้ถ่ายถ่ายแบบถ่ายแบบมุมกว้าง แล้วค่อยต่อเติมเดี๋ยวจะเอาซิงค์ล้างอ่าซิงค์ล้างผักล้างอะไรล้างมืออะไรไว้ตรง ระหว่างน้องแพรวล้างไอ้พวก กระมังอะไรอย่างนี้ ไว้ข้างหน้าอีกเดี๋ยวต่ออีกครับ นี่ครับบรรยากาศ หน้าร้านของเรา ข้างในมีแปดโต๊ะข้างนอกมีสองครับเดี๋ยวซื้อโต๊ะพับมาอีกสักสองโต๊ะ ลองแวะเวียนมาชิมกันได้ที่ตำรับน้องแพรวนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะ สวัสดีครับ